สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกคนนะครับกลับเข้าสู่ช่อง LUXER นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาแจกรหัสเน็ตฟรีนะครับวันนี้นะครับเป็นเครือข่ายของ TrueMove นะครับวันนี้นะครับมีทั้งหมด เจ็ด ตัวก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับฝากกด Like กดแชร์กด Subscribe แล้วกดสั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมในต่อๆไปนะครับผมโอเคครับผมตอนนี้นะครับช่องของผมก็ถึง หนึ่งพันห้าร้อย Subscribe เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมากๆเลยนะครับผมก็ถือว่าเป็นเป้าหมายที่สำเร็จนะครับผมอีกหนึ่งเป้าหมายของผมก็แล้วกันนะครับก็ยังไงก็ฝากกดติดตามกันต่อไปนะครับผมก็ไปถึง สองพัน ไปถึง สามพัน ไปถึง สี่พัน เลยนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมากๆนะครับผมนะแล้วก็ก่อนที่จะรับชมคลิปเนี่ยนะครับไม่ควรมีตังในซิมเพื่อป้องกันการโดนหักเงินนะครับแนะนำว่าให้ใช้เป็นซิมสำรองซิมสองอะไรประมาณนี้ในการใช้ในการสมัครนะครับผมและอีกหนึ่งข้อเลยนะครับก็คือใส่ให้ครบทุกตัวนะครับรหัสเน็ตทุกตัวเนี่ยมีเงื่อนไขนะครับถ้าซิมของคุณตรงตามกับเงื่อนไขของรหัสเน็ตก็สามารถใช้งานได้นะครับแต่ถ้าซิมของคุณไม่ตรงตามกับเงื่อนไขของรหัสเน็ตก็ไม่สามารถใช้งานได้นะครับผมเพราะฉะนั้นใส่ให้ครบทุกตัวนะครับผมโอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับเราไปเริ่มรหัสเน็ตตัวแรกกันเลยนะครับสำหรับรหัสเน็ตตัวแรกนะครับดอกจันแปดเจ็ดแปดนะครับดอกจันศูนย์เก้าแปดสองนะครับสี่เหลี่ยมนะครับสำหรับรหัสเน็ตตัวนี้นะครับสามร้อยยี่สิบ เอ็ม บี ใช้งานได้หนึ่งวันนะครับทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับดอกจันแปดเจ็ดแปดดอกจันศูนย์เก้าแปดสองสี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้สามร้อยยี่สิบ เอ็ม บี ใช้งานได้หนึ่งวันนะครับสำหรับรหัสเน็ตฟรีตัวที่สองนะครับดอกจันแปดเจ็ดแปดนะครับดอกจันแปดศูนย์แปดหนึ่งหนึ่งแปดสี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้นะครับแลกวันใช้งานได้สามสิบวันหรือว่าหนึ่งเดือนเลยนะครับทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับดอกจันแปดเจ็ดแปดนะครับดอกจันแปดศูนย์แปดหนึ่งหนึ่งแปดสี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้นะครับแลกวันใช้งานได้สามสิบวันหรือว่าหนึ่งเดือนเลยนะครับสำหรับรหัสเน็ตฟรีตัวที่สามนะครับกดดอกจันเก้าสี่ศูนย์นะครับสี่เหลี่ยมนะครับสำหรับตัวนี้นะครับหนึ่งกิกนะครับใช้งานได้หนึ่งวันนะครับทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับดอกจันเก้าสี่ศูนย์สี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้หนึ่งกิกใช้งานได้หนึ่งวันนะครับแล้วก็สำหรับรหัสเน็ตฟรีตัวที่สี่นะครับดอกจันเก้าศูนย์ศูนย์นะครับดอกจันสามห้าหนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้นะครับหนึ่งกิกนะครับใช้งานได้หนึ่งวันนะครับผมทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับดอกจันเก้าศูนย์ศูนย์ดอกจันสามห้าหนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้หนึ่งกิกนะครับใช้งานได้หนึ่งวันนะครับผมแล้วก็สำหรับรหัสเน็ตฟรีตัวที่ห้านะครับดอกจันแปดเจ็ดแปดนะครับ ดอกจันสองสี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้นะครับ สามร้อยยี่สิบ เอ็ม บี นะครับ ใช้งานได้ หนึ่ง วันนะครับ ทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ดอกจัน แปดเจ็ดแปด ดอกจันสองสี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้ สามร้อยยี่สิบ เอ็ม บี ใช้งานได้ หนึ่ง วันนะครับ แล้วก็สำหรับร้านเน็ตฟรีตัวที่ หก นะครับ ดอกจันแปดศูนย์แปดสี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้นะครับ สิบห้า กิกนะครับ ใช้งานได้ สามสิบ วันหรือว่า หนึ่ง เดือนเลยนะครับ ทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ดอกจันแปดศูนย์แปดสี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้ สิบห้า กิก ใช้งานได้ สามสิบ วันหรือว่า หนึ่ง เดือนเลยนะครับ แล้วก็สำหรับร้านเน็ตฟรีนะครับ ตัวที่ เจ็ด ตัวสุดท้ายแล้วนะครับ ดอกจันแปดเจ็ดแปดนะครับ ดอกจันศูนย์เก้าแปดสอง อ๋อ ขออภัยครับผม ผมดูผิดตัว โอเคครับ ดอกจันแปดเจ็ดแปดนะครับ ดอกจันแปดสามแปด แปดสามสี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้นะครับ หนึ่งร้อย เอ็ม บี ใช้งานได้ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ดอกจันแปดเจ็ดแปด ดอกจันแปดสามแปดแปดสามสี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้ หนึ่งร้อย เอ็ม บี ใช้งานได้ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ โอเคนะครับผมสำหรับคลิปวันนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับ ทั้งหมด เจ็ด ตัวนะครับ ก่อนก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามให้ผมนะครับ ให้ถึง สองพัน ด้วยนะครับผม สองพัน Subscribe นะครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ที่ติดตามจนถึง หนึ่งพันห้าร้อย Subscribe นะครับผมเราตั้งเป้าหมายก็คือก่อนสิ้นเดือนแต่ก็ทันนะครับ ได้แบบเร็วมากๆนะครับ ขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้มีประมาณนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ก็อย่าลืมฝากติดตามคลิปด้วยนะครับ เราลงทุกวันเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ ถ้าปกติธรรมดาจริงๆก็คือจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยนะครับ ห้าโมงเย็นนะครับ เสาร์อาทิตย์ ห้าโมงเช้านะครับ แต่ช่วงนี้ก็ลงทุกวันนะครับ ทุกวันแล้วก็ทุกเวลาเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ห้าโมงเช้าและ ห้าโมงเย็นนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้มีประมาณนี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ
วิธียกเลิกเน็ตฟรีจะมีทั้งหมด สอง แบบนะครับ ก็คือวิธียกเลิกเน็ตฟรีทีละตัวนะครับ แล้วก็ยกเลิกเน็ตฟรีทั้งหมดที่เราเคยสมัครนะครับผม โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผม ซึ่งขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าอันนี้เนี่ยผมไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามันจะยกเลิกสำหรับเน็ตที่เราเสียตังค์ในการเติมหรือเปล่า แต่แน่นอนว่ามันจะยกเลิกเน็ตฟรีนะครับผม เพราะฉะนั้นก็โอเคนะครับผม เดี๋ยวผมจะเริ่มจากยกเลิกทีละตัวก่อนนะครับสำหรับการยกเลิกทีละตัวเนี่ยนะครับ ก็ให้ทุกคนกดดอกจันเก้าศูนย์หนึ่งนะครับผม หลังจากนั้นให้กดดอกจันนะครับผม กดตัวที่จะยกเลิกนะครับ ตามด้วยสี่เหลี่ยมนะครับผม ก็อย่างเช่นอ่ะผมจะยกเลิกตัวที่เป็นรหัสเน็ตฟรีของพม่านะครับ ก็คือดอกจันเก้าสามห้าดอกจันเก้าสี่เหลี่ยมนะครับ วิธียกเลิกทีละตัวก็คืออ่ะสมมุติถ้าผมจะยกเลิกตัวนั้นก็ดอกจันเก้าศูนย์หนึ่งนะครับผม ดอกจันเก้าสามห้าดอกจันเก้านะครับ ตามด้วยสี่เหลี่ยมนะครับ แค่นี้นะครับ ดอกจันเก้าศูนย์หนึ่งเนี่ยนะครับก็เป็นตัวยกเลิกนะครับสำหรับดอกจันเก้าสามห้าดอกจันเก้าเนี่ยก็จะเป็นรหัสเน็ตที่เราจะยกเลิกนะครับก็ให้กดสี่เหลี่ยมแล้วก็กดโทรออกไปได้เลยนะครับอันนี้จะเป็นการยกเลิกทีละตัวนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งวิธีนะครับผมก็สำหรับวิธีที่สองเนี่ยนะครับก็คือยกเลิกทั้งหมดนะครับโดยการในการโดยการยกเลิกทั้งหมดเนี่ยนะครับก็ให้กดดอกจันหนึ่งเก้าศูนย์สี่เหลี่ยมแค่นี้เลยนะครับ แล้วก็กดโทรออกไปได้เลยนะครับอันนี้จะเป็นการยกเลิกทั้งหมดเน็ตฟรีทั้งหมดเลยนะครับผม